ฮัลโหล ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของเกม BOOMZ Origin นั่นเอง ก็อีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป วิธีการหาโดนัทสีส้มนะครับเนี่ยไอเงิน cash นะครับ อันนี้ ซึ่งวิธีการหาก็คือเราต้องไปที่ลานประมูลครับ แล้วก็เอาของไปขาย อ่า ซึ่งมันเป็นวิธีเดียวเลยแหละ นอกจากการเติมเงินนะครับ อ่า ทีนี้เราจะเอาของไปขายได้อย่างไร อ่ะ เนี่ยครับ บางคนเขาก็มีของมาขายนะครับ อันละร้อยสองร้อยเนี่ย อย่างน้อยนะครับ ถ้าเราเอาของไปขายอย่างประดับเนี่ย ขายสักห้าอัน แล้วก็มีเงินเอาไปแต่งงานแล้ว เพราะว่าช่วงเนี้ยเปิดเซิร์ฟใหม่เขามีแหวนแหวนมั่นให้เราแลกอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะขายได้ยังไง แล้วก็จะหาของจากไหนมาขายนะครับ ก็คือ อ่ะ วิธีการหาของมาขายก็คือนี่เลยครับผม dungeon นะ อ่า จะเป็น dungeon หลายคนนะครับ เนี่ย ของที่ drop จากดัน จะมีสถานะเป็นผูกมัดนะครับ เนี่ย ไอ้พวกเครื่องประดับแหวนต่างๆนะครับ อย่างแหวนอันเนี้ยแหวนเพลิงเข้มข้นเนี่ย หลายๆคนก็นิยมใช้กันนะครับ เพราะว่ามันบวก Attack อันเนี้ยจะขายได้ดีนะครับ แล้วก็จะเป็นดาวกระจายแร่ ถ้าใครลงระดับยากนะ ไก่ อย่างกูรูก็จะมีมีดหมอ มีโล่เขียวนะครับ อย่างคนป่าก็จะมีนานาลีนะครับ มีอิฐ อิฐ อิฐแดง อ่ะ ประมาณนี้ ถ้าเราเปิดได้มาเนี่ย เขาจะมีสถานะผูกมัดนะครับ ซึ่งผมจะยกตัวอย่างให้ดู อ่า อ่ากำไลนี่ อันนี้นะครับ สังเกตว่าถ้าเราได้จากดันมาจะเป็นสถานะผูกมัดนะ แต่ถ้าเราสุ่มได้จากกาชา มันจะเป็นสถานะของแถมนะครับ อ่ะ มันจะแตกต่างกันนะ ซึ่งชิ้นที่ขายได้ก็คือชิ้นที่มีการผูกมัดนั่นเอง ส่วนวิธีทำให้ขายได้ อ่ะ เราจะต้องใช้หินที่เป็นรูปกุญแจนะครับ หินปลดผนึก อันนี้นะครับ เนี่ย สามารถลบไอเทมผูกมัดได้ อ่ะ เรากดใช้ไปนะครับ ปึ๊บ นี่ มันก็จะขึ้นมาว่าเรามีไอเทมไหนที่ผูกมัดบ้าง นี่ ไอเทมแบบนี้แบบนี้ นี่ อย่างผมมีหมวกไก่นะครับ ก็ใช้ได้ อย่างเศษโมเสสอะไรที่ drop มาจากดันเนี่ย ก็เอาไปขายได้นะครับ นี่ อ่ะ ผมก็ อ่า จะเลือกเป็นแหวน นี่นะครับ มันใช้สองอันในการถอนผูกมัดนะครับ ก็กดถอนไป อ่ะ กดถอนผูกมัด ปึ๊บ อ่ะ ก็จะหายไปไม่ขึ้นให้ถอนแล้วนะครับ ก็จะเป็นสถานะยังไม่ผูกมัดแทนก็คือสาธารณะนะครับ เราจะสามารถเอาไปขายได้แล้ว อ่ะ แต่ทีนี้ อ่ะ ก็จะมีคำถามต่อว่าไอหินรูปกุญแจเนี่ยหาจากไหนนะครับ ก็วิธี แรกเลยก็คือการเติมนะครับ เติมไอเทมนี่มันจะอยู่ตรง อ่าไอเทมนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันจะราคาหนึ่งร้อยโดนัทนะครับ ต่อหนึ่งอันนะ อ่าอันนี้คือวิธีแรกนะครับ ส่วนวิธีที่สองสำหรับสายฟรีเราต้องการหาโดนัทอยู่แล้ว เราไม่เติมอยู่แล้วนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เราเก็บค่า Active นะครับ ประจำสัปดาห์ให้ถึง แปดร้อยสี่สิบ หน่วยต่อสัปดาห์นะครับ มันจะให้เรามาสัปดาห์ละห้าก้อนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำให้ครบเก็บให้ครบตลอดครับ เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินที่จะซื้อไอ้ก้อนนี้มาแล้วก็มาปลดไอเทมนะครับ อ่ะ พอรู้วิธีการได้รับของแล้วนะครับ แล้วก็ปลดผูกมัดแล้ว ทีนี้ก็ไปที่ประมูลนะครับ แล้วเราก็ไปที่ อ่ะ นี่นะครับ นี่รายการที่เราประมูล สินค้าที่เราจะประมูลครับ เราก็เลือกไป นี่นะครับ เราจะขายเท่าไหร่ อยู่ที่ว่า แปด ชั่วโมงเราก็จะเสีย สองร้อย นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราก็จะเสีย หกร้อย นะครับ นี่เขาก็จะมีราคาให้เราใส่นะครับ มีราคาประมูล ราคาเริ่มต้นนะครับ จำนวนหนึ่งอันนะอย่างผม อ่าอยากจะขายสัก อ่าราคาประมูล เริ่มต้นประมูล อ่ะราคาบิดนะครับ อ๋อ โอเค ผมจะใส่ตามที่เกมเขาให้มาเลยแล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะไอ้นี่เท่าไหร่นะ อ่ะผมเลือก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ขายได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ผมก็กดประมูลไป อ่าเมื่อลูกแก้ววางขายหรือหมดอายุ ขายออก อี พี ลูกแก้วจะกลับคืนสู่ค่าเริ่มต้นอ๋อโอเค เขาก็แจ้งบอกนะครับ แล้วก็ขายไปยืนยัน นี่ ราคามันก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เราสามารถตั้งราคาได้นะเดี๋ยวผมเลิกขาย ของก็จะกลับเข้าอยู่ในจดหมาย นี่นะครับ ถ้าเราเลิกขายกลางคันนะ มาดูว่าสถานะผูกมัดจะหายหรือเปล่าอ๋อไม่หายนะครับ ก็ยังขายไม่ได้ ผมจะตั้งเป็น สองร้อยห้าสิบ แล้วกัน อ๋อไม่สูง ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ งั้นเราตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ อ่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ เริ่มต้นประมูลที่ อ่ะ ผมตั้งไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เสียเงิน หกร้อย อ่ะ เปิดประมูลไปนะครับ นี่ แล้วทีเนี้ยถ้าขายออกมันก็จะเด้งเข้าจดหมายเรานะครับ ถ้าเขามาซื้อในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ย พอครบชั่วโมงเขาก็จะคืนเงินมาให้เรา แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะหักหรือเปล่า ส่วนไอ้ราคาข้างบนเนี่ย ถ้าคนเขามาซื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วไม่มีคนไปประมูลแย่งกับเขาอะ เขาก็จะได้ไปในราคานั้นนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับผมวิธีการ หาโดนัทส้ม วิธีการเอาของลงประมูล หรือว่าวิธีการหาของซึ่งอ่ามันมีอีกดันหนึ่งก็คือ dungeon อันเนี้ยนะครับ dungeon อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ dungeon กิจกรรมอนาคตนะครับ มันจะมีดันอาวุธเพิ่มขึ้นมาให้เรานะครับ ไอ้ดันเนี้ย มันจะมีพวกอาวุธ drop ด้วยแล้วเราก็จะเอาลงไปขายได้ด้วยนะครับโอเคครับผม ก็ ประมาณนี้นะผมก็มาบอกไว้เป็นแนวทางแล้วกันสำหรับสายฟรีหรือว่าใครที่อยากจะเอาของไปลงประมูลนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ